หรับวันนี้นะคะในช่วงบ่ายนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทและลักษณะของงานขาย ประเภทและลักษณะของงานขายจะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะสอนแค่สองหัวข้อนะคะ ให้ฝากให้เด็กๆทุกคนไปจดด้วยนะคะ ว่าแต่ละลักษณะเป็นยังไงประเภทมีอะไรบ้างนะคะ มันก็จะไม่เยอะหรอกแต่ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะอืมประเภทของลักษณะงานขาย และประเภทและลักษณะของงานขายนะคะว่าประเภทและลักษณะงานขายเป็นยังไงนะคะงานขาย มีอยู่อย่างหนึ่งเราจะรู้ไหมว่างานขายเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจเนื่องจากงานขายเป็นการนำสินค้ามานำเสนอโดยตรงต่อผู้บริโภคนะคะและเป็นแหล่งรายได้ขององค์กรเป็นแหล่งรายได้ยังไงเรามารู้กันนะคะเราจะเรียนรู้กันต่อไปนะคะเปิดหนังสือไปด้วยนะเด็กๆทุกคนนะคะเปิดหนังสือไปด้วยเว้ยวันนี้อากาศก็ร้อนนะอาจารย์ก็ร้อนนิดนึงนะคะแต่งตัวสบายๆนะคะเนื่องจากได้รับคำสั่งให้สอนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะอ้าวเรามารู้กันว่าประเภทของการขายออนไลน์มีอะไรบ้าง งานขายนะคะอุ้ยไม่ใช่สิอาจารย์อาจจะสับสนกับวิชาของน้องปวชสองนะคะของเราระดับปวสหนึ่งแล้วเราจะเรียนเกี่ยวกับการขายเบื้องต้นซึ่งเป็นการปรับหลักสูตรเป็นวิชาปรับหลักสูตรปรับพื้นฐานของเรานั่นเองนะคะ งานขายแบ่งออกจากแบ่งออกตาม ระบบการจัดจำหน่ายนะคะซึ่งแยกออกเป็นสองระบบนะคะระบบการจัดจำหน่ายสองระบบสองประเภทนั่นก็คือระบบการขายตรง นะคะข้อที่หนึ่งเลยระบบการขายตรงนะคะอาจารย์ก็จะมีสไลด์ข้างหลังให้ดูด้วยนะคะสองระบบ ผ่านตัวแทนคนกลางนะคะระบบผ่านตัวแทนคนกลางเป็นยังไงนะคะระบบการขายตรงเป็นยังไงนะคะฝากปัญหาให้เราไปคิดด้วยว่า นายหน้าทำหน้าที่อะไรนะคะจดใส่สมุดนะคะว่าคำถามที่อาจารย์ถามแต่ละคลิปนะคะมีอะไรบ้างนะคะคำถามแรกนะคะนายหน้าทำหน้าที่อะไรให้เราไปหาแล้วก็ศึกษาดูแล้วก็ส่งในกลุ่มไลน์ของเรานะคะในห้องไลน์ของเรานะคะอ่ะทีนี้ มาดู หัวข้อต่อมานะคะหัวข้อต่อมาก็จะเป็น งานขายที่แบ่งหน้าที่ตามการจัดจำหน่ายนะคะ งานขายเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะงานขายที่แบ่งตามระบบการจัดจำหน่ายเอ๊ะงานขายที่แบ่งตามระบบการจัดจำหน่ายเป็นยังไงนะคะ ระบบการจัดจำหน่ายจะแบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยๆนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือระบบการขายตรงนะคะทีนี้ ระบบการขายตรงนะคะระบบการขายตรงก็จะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะ อ่ะ เมื่อสักครู่นะคะอาจารย์จะบอกเกี่ยวกับระบบการขายตรงนะคะระบบการขายตรงก็จะมีหนึ่ง ไอเดี๋ยวระบบการขายตรงเรามารู้ก่อนว่าระบบการขายตรงจะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะคะแบบที่หนึ่งเลย การขายตรงแบบชั้นเดียว แบบที่สองการขายตรงแบบหลายชั้น แบบที่สามการขายตรงแบบพีระมิดอ่ะ การขายตรงแบบชั้นเดียวหลายชั้นแล้วก็การขายตรงแบบพีระมิดเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ ปัญหาอีกละ ปัญหาอาจารย์อยากรู้ว่า ในเมื่อเรารู้ระบบการขายตรงแล้วให้เราบอกประโยชน์ของการขายด้วยนะคะบอกประโยชน์ของการขายด้วยนะคะ ทีนี้ ระบบการขายตรง เรามารู้ว่าระบบการขายตรงเป็นยังไงนะคะระบบการขายตรงก็จะมีดังนี้หนึ่ง การขายสินค้าตามบ้าน ซึ่งการขายสินค้าตามบ้านก็จะมีหนึ่ง แบบตัวต่อตัวตัวต่อตัวก็คือ พนักงานหรือคนขายเข้ามาหาคนที่อยู่บ้านก็คือลูกค้านั่นเองนะคะนี่ก็คือ แบบตัวต่อตัวอันที่สองแบบการจัดงานปาร์ตี้นะคะ แบบการจัดงานปาร์ตี้หรือแบบการสังสรรค์พบปะหรือการจัดกิจกรรมจัดโครงการอะไรสักอย่างนะคะแบบที่สามการตลาดเครือข่าย การตลาดเครือข่ายนี้ก็จะเป็นเหมือนห่วงลูกโซ่นะคะ หนึ่งคนสมัครสองคนสมัครต่อนี่เองนะคะนี่ก็คือ การตลาดแบบเครือข่ายนั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาการขายตรงโดยไปรษณีย์นะคะระบบการขายตรงก็จะมีการขายตรงสินค้าตามบ้านกับการขายตรงโดยไปรษณีย์การขายตรงโดยไปรษณีย์นี้ก็จะเป็นการขายโดยที่ผู้ขายส่งภาพตัวอย่างสินค้าไปให้ลูกค้าจากคำสั่งซื้อทางไปรษณีย์หรือสินค้าตามนิตยสารประเภทต่างๆนะคะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือแบบทั่วไปแล้วก็แบบเฉพาะด้านนะคะแบบทั่วไปแบบเฉพาะด้านเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะเรียนรู้อีกทีหนึ่งเนาะ สาม การขายโดยใช้โทรศัพท์นักเรียนทุกคนนักศึกษาทุกคนเคยพบเคยเจอปัญหาไหมเอ๊ะนั่งอยู่ดีๆทานข้าวอยู่ดีๆกินข้าวอยู่ดีๆหรือไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเราจะนอนอยู่นี่แหละนะคะก็จะมีโทรศัพท์ดังกริ่งขึ้นมา แล้วก็บอกว่าท่านคือผู้โชคดีสวัสดีค่ะท่านคือผู้โชคดีได้รับประมาณนี้นะคะแล้วก็จะบอกให้เรากดหนึ่งยอมรับกดสองปฏิเสธนะคะประมาณนี้นะคะก็คือการขายโดยใช้โทรศัพท์นั่นเองนะคะ ซึ่งการขายโดยใช้โทรศัพท์นี้ เนาะ ระบบ ก็จะมีรูปแบบระบบด้วยกันนะคะซึ่งเป็นระบบตัวแทนคนกลางนะคะส่วนระบบตัวแทนคนกลางก็จะมีหนึ่งพ่อค้าคนกลางนะคะพ่อค้าคนกลางและสองตัวแทนคนกลางนะคะ อ่านะคะ นอกจากระบบผ่านตัวแทนคนกลางที่อาจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่แล้ว ระบบผ่านตัวแทนคนกลางก็จะมีหนึ่งใช่ไหมคะพ่อค้าคนกลางสองตัวแทนคนกลางนะคะ ซึ่งสองอย่างนี้สองประเภทสองหัวข้อนี้จะมีท่าที่ยังไง เดี๋ยวอาจารย์จะสอนอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ เปิดหนังสือดูไปพร้อมๆกันนะคะ หน่วยที่สองนี้อาจารย์ก็จะอธิบาย สั้นๆ อธิบายแบบสรุปเอาแค่เนื้อให้เราพอเข้าใจนะคะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อ งานขายปลีกที่แบ่งตามลักษณะงาน นะคะ งานขายปลีกที่แบ่งตามลักษณะงานมีอะไรบ้างนะคะ งานขายปลีกที่แบ่งตามลักษณะงานก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยๆอ่ะย่อยอีกแล้วนะคะสองประเภทย่อยๆก็คือหนึ่ง การขายที่ใช้พนักงานขายนะคะ การขายที่ใช้พนักงานขายก็คือการขายปลีก การขายส่งนะคะ งานขายอุตสาหกรรมนี่ก็คือจำเป็นต้องใช้พนักงานขายใช่ไหมคะ นักศึกษาทุกคนก็จะเคยเห็นตามห้างสรรพสินค้าตามร้านค้าปลีกต่างๆนะคะ ซึ่งงานขายที่ใช้พนักงานขายนี้ก็จะมีอยู่ทั่วๆไปนะคะสอง งานขายที่ไม่ใช่พนักงานขาย งานขายที่ไม่ใช้พนักงานขายก็จะมีหนึ่งละงานโฆษณา งานโฆษณานี้ก็จะเป็นการสร้างแบรนด์สร้างอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วยิงเข้าหากลุ่มผู้บริโภคเลยนะคะสองการจัดแสดงสินค้า การจัดแสดงสินค้าคือการตั้งบูธตามสถานที่ต่างๆจัดบูธให้ลูกค้าหรือกลุ่มประชาชนทั่วไปได้เข้าไปดูนะคะสามก็คือการส่งเสริมการขาย การส่งเสริมการขายก็คือจะเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของงานขายนะคะ เหมือนอาจารย์จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ วันนี้ร้อนด้วยนะคะอยู่ที่บ้าน ทางบ้านเราเป็นไงบ้างคะ ร้อนเหมือนบ้านอาจารย์ไหมตอนนี้ก็มีแดดเปรี้ยงๆเหมือนกันนะคะ ขออัดคลิปโดยการทำเป็นแอปต่างๆใส่บนนี้เพื่อให้ เราได้เห็นสีสันมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูประเภทของพนักงานขายต่อเลยนะคะ ประเภทของพนักงานขายก็จะมีหนึ่งละ แบ่งตามระดับการทำงาน แบ่งตามระดับการทำงานเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคาบต่อไป เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาก็จะเป็น แบ่งตามลักษณะประเภทงานขาย แบ่งตามลักษณะประเภทงานขายจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เอามาดูแบ่งตามลักษณะการทำงาน การลักษณะการทำงานก็จะแบ่งออกเป็นสามระดับเหมือนกันนะคะ ซึ่งสามระดับนี้ก็จะมีหนึ่งละพนักงานขายของผู้ประกอบการอุตสาหกรรม สอง พนักงานขายแก่ พ่อค้านะคะสาม พนักงานขายปลีกนะทีนี้อันนี้คือแบ่งตามระดับการทำงานนะคะ ระดับการทำงานเนาะก็จะมีออกสามระดับ ต่อมาก็จะเป็นแบ่งตามลักษณะ ประเภทงานขาย ลักษณะประเภทงานขายก็จะมีพนักงานขายอุตสาหกรรม พนักงานขายส่ง พนักงานขายปลีกนะคะ นี่ก็คือสามระดับเหมือนกัน นะคะ ทุกคนเข้าใจทุกคนเข้าใจนะคะ อ่ะทีนี้สไลด์นี้หัวข้อนี้ก็จะออกนิดนึงนะคะทำลักษณะแบบนี้เนาะเพื่อมีการตื่นเต้นนะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์อธิบายเกี่ยวกับการแบ่งระดับการทำงานนะคะระดับการทำงานแล้วก็แบ่งตามลักษณะของประเภทนะคะ อืม ต่อมานะคะ อ่ะทีนี้ จะหมดหัวข้อแล้ว นะคะทุกคนเข้าใจที่อาจารย์อธิบายไหมคะคืออาจารย์จะอธิบายให้สั้นๆไม่เยอะมากนะคะก็จะแบ่งเป็น ประเภทและลักษณะของงานขายซึ่งประเภทและลักษณะของงานขายก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือหนึ่งงานขายที่แบ่งตามการจัดจำหน่าย นะคะงานขายที่แบ่งตามการจัดจำหน่ายสอง ระบบตัวแทนของคนกลางนะคะระบบตัวแทนของคนกลาง ทีนี้งาน งานขายที่แบ่งตามลักษณะงานขายก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยๆนะคะตามสรุปก็คือการขายที่ใช้พนักงานขายแล้วก็การขายที่ไม่ใช้พนักงานขายนะคะส่วนข้อสุดท้ายที่สอนไปเมื่อสักครู่ก็จะเป็นประเภทของพนักงานขายที่แบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะก็เป็นรูปแบบการทำงานแล้วก็ประเภทของงานขายนะคะ อ่ะทีนี้ทุกคนก็เข้าใจที่อาจารย์อธิบายเนาะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็อธิบายหัวข้อไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับหน่วยที่สอง ที่เกี่ยวกับประเภทและลักษณะของงานขาย ฝากทุกคนนะคะจากคลิปที่อาจารย์ส่งให้พร้อมคำอธิบายต่างๆนะคะจากคลิปทั้งหมดที่อาจารย์อธิบายเนาะ อาจารย์ฝากให้พวกเราอัดคลิปเสมือนที่อาจารย์พูดนะคะจะตกแต่งยังไงก็ได้ ใส่แอปใส่เวอร์ชั่นของตัวเองเลยนะคะแล้วก็ ลงในกลุ่มให้อาจารย์ด้วยนะคะอ่ะถ้าเกิดมันลงไม่ได้ทำยังไงนะคะถ้าเกิดมันลงไม่ได้ ไป YouTube เลย นะคะโอเคเนาะพวกเราได้เนาะ เอาลงในกลุ่มก่อนนะคะหรือถ้าเกิดว่าลงไม่ได้ถ้าเกิดว่าอุ๊ยอาจารย์คะไม่อยากลง YouTube เลยเราก็ เข้าที่ Face นะคะเข้าที่ Face โดยที่โพสต์ขึ้นเสร็จแล้วแคปมาให้อาจารย์ดูนะคะแล้วอาจารย์จะเข้าไปดูพร้อมกับให้คะแนนพวกเราเอง ทุกคนสู้ๆนะคะค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ